จิรา น้ำเพชร คนนี้ไม่ใช่ คนนี้ น้องโอ๊ตยอดรัก อีกสักครั้งเป็นกำลังใจครับนี่คือคลื่นลูกใหม่ของวงการลิเกไทย แสดงลิเกไปด้วย แล้วก็ร่ำเรียนไปด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ การแสดงลิเกก็ต้องมีความรู้ นักแสดงนะครับ เช่นดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับก็จบปริญญาตรีแล้ว ก็เป็นต้นแบบให้กับน้องๆนะครับเจนจิราน้ำเพชรจากจังหวัดชลบุรี ศึกษาอยู่ม.บุรพาบางแสนครับ ช่วยสานความฝันของเด็กคนนี้อายุยังน้อยครับ ยังมีเวลา นะครับศึกษาการแสดงลิเกอาชีพอีกมากมาย รับบทบาทเป็นดวงแก้วครับ ลูกที่ติดท้องดวงจันทร์เมื่อครั้งสงคราม เธอเกิดมาในผืนแผ่นดินของหงสาวดี กราบไหว้กษัตริย์สังกพันธ์คิดว่าเขาเป็นพ่อ